นี่มิ้น แม่ไม่สบายอยู่นะ แม่มาพักแค่วันสองวัน ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย
มันจะไม่แปลกตรงไหน ทุกครั้งที่แม่พี่มา ก็มาแบบสกปรกซกมกหนูเหนื่อยนะที่ต้องเช็คขี้เช็คเยี่ยวให้แม่พี่ตลอดเลยอะ พี่จะบ้าเหรอทำไมต้องให้หนูนั่งแก๊ปกลับด้วย
ขอโทษนะมิ้น วันนี้ยุ่งมากเลยอ่ะเลยไม่ทันไปรับ
พี่จะยุ่งแค่ไหนก็ต้องมารับหนูก่อนหนูไม่ชอบนั่งกับคนแปลกหน้าพี่ก็รู้
แค่ครั้งเดียวเองนะมิ้น แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันที่บ้าน
พี่เต๋อกล้าวางสายใส่หนูเหรอ พี่เต๋อ พี่เต๋อ
เอามิ้นกลับมาแล้วเหรอ ไปล้างมือก่อนไปเดี๋ยวกินข้าวด้วยกัน
รองเท้าผู้หญิงข้างนอกคือของใคร นี่ใช่ไหมสาเหตุที่ไม่ไปรับหนู อ๋อ เดี๋ยวนี้กล้าทำเรื่องอะไรแบบนี้แล้วเหรอ พี่นอกใจหนูใช่ไหม
นี่มิ้นจะบ้าเหรอ ใครจะกล้าพาผู้หญิงเข้าบ้าน นี่รองเท้าแม่เอง
อ๋อที่แท้ก็แม่นี่เอง ทำให้ผัวหนูกล้าให้หนูนั่งแก๊ปกลับมาเนี่ย
นี่มิ้นพูดอะไรออกมาเนี่ย ช่วงนี้แม่ไม่สบายเลยมาพักที่บ้านวันสองวันเบาเสียงเลยนะแม่พักอยู่ในห้อง
นี่พี่โง่จริงหรือว่าแกล้งโง่เนี่ย พี่ก็มีน้องชายตั้งสองคนแล้วทำไมไม่ให้แม่พี่ไปอยู่กับน้องชายล่ะ
ก็แล้วแต่แม่สะดวกไง แม่สะดวกไปไหนก็ไปนั่นไม่เห็นเป็นอะไรเลย มิ้นท์อะคิดมาก
หรือว่า แม่คงคิดว่าบ้านเรารวย เลยเลือกที่จะมารบกวนบ้านเราตลอด
นี่มิ้น แม่ไม่สบายอยู่นะ แม่มาพักแค่วันสองวัน ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย
มันจะไม่แปลกตรงไหน ทุกครั้งที่แม่พี่มา ก็มาแบบสกปรกซกมกหนูเหนื่อยนะที่ต้องเช็คขี้เช็คเยี่ยวให้แม่พี่ตลอดเลยอะ
นี่มิ้นพูดอะไรออกมารู้ตัวไหม
หนูไม่สนอะไรทั้งนั้นอะ ยังไงวันนี้พี่ก็ต้องพาแม่ออกจากบ้านนี้ รำคาญจะไปไหนก็ไป
ผมไม่คิดเลย ว่ามิ้นจะเป็นคนแบบนี้
หนูจะออกไปกินข้าวข้างนอก หวังว่าตอนที่หนูกลับมา แม่จะไม่อยู่ที่นี่นะ อ๋อ แล้วอย่าลืมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนด้วยล่ะ เห็นแล้วมันขยะแขยง
มิ้น
แม่ พี่เต๋อ ทำไมพี่ไม่บอกหนูว่าคนที่นอนอยู่ในบ้านคือแม่หนู
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณคิดยังไงกับแม่ผม
แม่ แม่ไม่สบายทำไมไม่บอกหนูคะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าลูกสาวที่ฉันเลี้ยงมาตั้งแต่เกิดอ่ะจะมีนิสัยแย่ๆอย่างนี้ตั้งแต่แกแต่งงานออกไปอ่ะ ไม่ใช่แค่พ่อแม่เขาแต่สิ่งที่แกทำอ่ะควรปฏิบัติกับเขาเหมือนพ่อแม่ตัวเอง แกแต่งงานแล้วนะ เป็นสามีภรรยากันแล้วอ่ะมาแบ่งแม่เธอแม่ฉันทำไม
แม่ หนูขอโทษ หนูไม่ได้ตั้งใจ คือหนูโมโหพี่เต๋อเขาแรงไปหน่อย ก็เลยพูดแบบนั้นออกไปค่ะ
ไม่ว่าจะโมโหมาจากไหนก็ไม่ควรทำแบบนี้ ครอบครัวใครใครก็รักนี่ถ้าไม่ใช่สามีของแกที่มีความอดทนน่ะแล้วถ้าเป็นเพื่อนบ้านน่ะที่เขาโดนสามีตีจนพิการแบบนี้หรอกเหรอ
แม่ครับ ไม่ต้องมาว่ามินแล้ว นานๆแม่จะมาที เราควรจะมีความสุขกันไม่ใช่หรอครับแม่
เต๋อ แม่ขอโทษนะที่แม่อบรมลูกสาวแม่ไม่ดีอ่ะให้อภัยแม่นะเต๋อ
แม่ครับเรื่องบางเรื่อง แม่ก็สอนเท่าที่ควร สุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ตัวเขา ว่าเขาจะฟังแล้วทำตามหรือไม่ แม่อย่าโทษตัวเองเลยนะครับ
แม่มองคนไม่ผิดจริงๆเต๋อที่มอบลูกสาวให้เต๋อ ขอโทษพี่เขาสิ
พี่เต๋อ หนูขอโทษนะ ที่โมโหพี่แรงไปหน่อย อย่างที่แม่พูดก็ถูก ครอบครัวใครใครก็รัก ต่อไปหนูจะไม่แบ่งแยกอีกแล้ว หนูขอโทษนะคะ
พี่รู้อย่างนิสัยมิ้นดี ไม่งั้นพี่ก็คงทนอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอก ไปเราไปกินข้าวกัน
แม่